สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะ พาลงผาน3ครับ ผานบุกเบิกนะครับของ M108 นะครับ ตัวนี้เป็นผานของท่าน MU57 ครับ3โค้ง3เพราะว่าเอามาแต่ตัวรถเนาะบ่ได้ซื้อไอ้ ผาน3มานำผู้ใดมีผาน3ของ108นะครับ ราคานะบ่แรงนะครับ <laughs> เอาแบบสภาพสวยๆนะครับบ่ราคาก็บ่ต้องแพงมาก <laughs> ผู้ใดมีครับอยากขายนะครับก็ ทิมเบอร์ไปให้ได้ครับ3โค้ง3 28นะครับของM108เลยของรุ่นนี้ผู้ใดมีครับไปเพื่ออยากขาย ตัวนี้เป็นของ26ครับ3โค้ง3 26นะครับของ57ครับมาใส่108 <laughs> ผานนี่เป็นหน่อยไปเลยครับในกล่องอาจจะบ่ปานใดแต่ว่าตัวจริงก็หน่อยอยู่ เนี่ย ล้อมันกว้างแห้งครับ เอาเดี๋ยวสิพามาลองไถเบิ่งครับ ว่าจะไปไหวบ่ ไถได้บ่เพราะมันขับมือเดียวนะครับ มื้อเช้านี้บอก FC ผิดครับมื้อเช้านี้บอกพี่น้องผิด ไอตัวดึงสองเพลานะครับ มันดึงขึ้นมันจะเป็น <laughs> ผมบอกผิดมื้อเช้านี้ผมก็ นอนนอนก็ตื่นใหม่เนาะ ไอตอนดึงขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเพลาเดียว แต่พอกดลงเนี่ย มันจะขึ้นสองเพลาครับ กดลง ปึ๊บนะครับ เป็นสองเพลานี่คือเขา four wheel นะครับ ส่วนที่เกียร์ที่ผมจะไถเนาะผมจะใส่เกียร์ ไฮนะครับเกียร์ไฮ ครับเกียร์ไฮ ไฮปึ๊บ จะใส่เป็นเกียร์ไฮแต่ว่าเป็นเตานะครับเนี่ยตบเกียร์เขา เป็นเตา เนี่ยจะมีเสียงห้องเทื่อนึง นะครับ แต่ว่าผมจะใส่เป็นเกียร์ ไฮเตาแต่ว่าเป็นเตา3นะครับ มันจะเร็วโพดบ่เพราะว่าผมขับรถมือเดียวเนาะ บ่รู้ว่ามันจะเลี่ยงผ่านทันบ่เอา เดี๋ยวลองไป ไถบ้างครับ มันก็เร็วเด้อเนาะเกียร์ ไฮอยู่แต่ว่าเป็นไฮสาม ไฮสาม เกียร์สามเตา ผมก็อธิบายบ่ถือมันเกียร์อะไรแห้งเอาเบิ่งการทำงานดีกว่าครับ ไฮดรอลิก shuttle เนี่ย เดี๋ยวขับมือเดียว <laughs> บ่รู้ว่าจะไปได้บ่ ครับ รอบที่1,500ครับ โอ้ บ่ได้เลี่ยงผานครับ เราไปแค่สองดีกว่า มันเร็วโพดครับ โอ้ ยิบขาเลย รอบ1,600ครับ ของเจ้า108โอ้ ไงแห้งครับ น้องไม่น้องไม่ ครับมือเดียวกับสีบของวันไหนครับ โอ้ย ไงครับครับฝนบ่เที่ยวเลยทางนี้ บ่ได้เลี้ยงพานครับ เราลงจำเลยคนขับรถมือเดียวครับ โอ้มีฟรีครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งไก่ข้างล่าง โอ้ยไงแห้ง พี่น้องเบิ่ง26 ผาน3เบอร์26ครับ จำ ให้เบิ่ง <laughs> จำครับไปได้สบายเลยล้อเบิ่งให้เบิ่งห้อยยันของล้อครับ ถ้ารถน้ำหนักมันเบามันจะฟรีเห็นบ่ล่ะ พี่น้องเบิ่งห้อยตะกุยครับบ่มีเลย น้ำหนักมันได้ครับรุ่นนี้ ล้อหนาล้อยังบ่มีฟรีทิ้งเลย ให้น้องกำลังชักล่องครับ จำผาน นี่ให้เบิ่ง <laughs> คือน้ำหนักมันได้ครับมันก็โอเคอยู่ เรื่องความแห้งคือแห้งก็ได้ แรงมานี่ใส่ได้เลยล่ะ แต่อีกอย่างมัน บ่รู้ว่าผามันหน่อยหรือบ่ <laughs> มันหน่อยก็รถดูก็เลยไปได้บ่ <laughs> แต่ว่าดินแข็งแห้งครับเป็นดินโพน นะครับ เป็นดินโพน นี่ เขากำลังเพียงเข้าบ่แน่นอนเบิ่งเด้อ เบิ่งแต่หูมันนี่ครับจำดิน รถบ่มีฟรี เขาทางของเพิ่นอยู่ครับ108มันกำลังมันได้ครับแล้วก็ แต่ว่าผาน28น่าจะใหญ่กว่านี้อยู่เนาะผู้ใดมีนะครับอยากแบ่ง <laughs> ก็ลองอันนี้ครับ อันนี้ซื้อมาแต่รถเพราะว่าผานมันก็โอ้ 7-8 หมื่นอยู่ได้ผาน328 <laughs> ของใหม่นะครับของมือแรกก็เอาเรื่องอยู่ เลยบ่ได้เอาครับเอาแต่ตัวรถกับใบมีด เอาเดี๋ยวไว้ชมกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นขับแล้วก็เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะมันจังสิเป็นแบบ เป็นภาพรวมเนาะอันนี้ผมขับไปนำถ่ายไปนำมันอาจสิเบิ่งบ่ม่วนผมก็ต้องขออภัยไว้นำครับ อาจสิบ่ถูกใจปานใดครับ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นชักล่องแล้วก่อนเดี๋ยวสิให้เพิ่นมาไถให้เบิ่งครับ ผมก็สิได้ย่างจับกล้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งความแรงของ M108 คือ รุ่นเนี้ยเดิมๆผมว่า แรงใช้ได้เลยนะครับ บ่ต้องแต่งหยังมากมายคือ ก็ถือว่าแห้งในระดับหนึ่งอะครับแห้งแบบบ่ต้องแต่งเลยล่ะรุ่นนี้ <laughs> 108ครับมันก็แห้งของมันอยู่ เอาเบิ่งแต่บ่มีฟรีอะเดี๋ยวไถเบิ่งบ่มีฟรีเลยล่ะ น้ำหนักเพิ่นดีครับ เอา เหมือนเดิม ครับมือเดียว โอ้หนักจะหน่อยครับ เดี๋ยวครับขึ้นจะหน่อยครับ ออกตู้ไปได้ มันไหลลื่นขนาดเลยครับ เหยียบรอบประมาณ 1,500 คักขนาด เอา นะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับเดี๋ยวสิ ให้น้องเพิ่น ขับให้เบิ่งเนาะผมสิ ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันอาจสิบ่ถึงใจครับเพราะว่ามันบ่ได้เห็นภาพรวมเอาคลิปนี้เป็นคลิปเรียกน้ำจิ้มครับ เอาประมาณนี้ครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นำนะครับฝากกดติดตามมานำครับเดี๋ยวจังสิพลาดคลิปใหม่ๆครับให้เบิ่ง M108 นะครับเอาประมาณนี้ครับพี่น้องฝนกำลังมาครับ สวัสดีครับ